ร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare สาม และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาจับปืน gks สักหน่อยนะครับ หลังจากที่ เมื่อวานนะครับ ตอนอาผมไม่รู้ผม stream กี่ทุ่มนะ แต่ว่าเมื่อวานนะครับ ถ้าใครได้ดู stream ก็จะรู้นะครับว่าเออมีคนผู้ชมคนหนึ่งมามิ้นบอกว่าลองเล่น gks หน่อยครับ ผมว่ามันดีอยู่นะครับ ผมก็เลยไปลองจับ เฮ้ย แล้วปรากฏว่าแม่งแบบ โอ้โห ปืนมันแรงจัดเลย มันแรงมากๆอะปืนแรงจริงครับ มันแรงแบบถึงขั้นขนาดผมแบบเฮ้ย ผมก็ว่ามันสู้กับ meta ได้พอสมควรเลยนะ มันเป็นปืน SMG ที่กระบอกที่ดีๆมากเลยนะครับ แล้วก็ ที่มันดีถึงมันทำคลิปแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่เบื่อคลิป meta คลิปปืนอะไรเดิมๆนะครับ Fennec Switchblade เกาเอย Hooker เอยอะไรเงี้ย ใครที่เบื่อพวกเนี้ยแล้วอยากหาปืนที่แบบโกงคล้ายๆกัน แต่อาจจะไม่ได้เทียบเท่าขนาดนั้นหรอกนะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่เล่นได้คล้ายๆกันนะครับ ก็เกรียนในรูปแบบบางจังหวะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วอย่างที่บอกครับ gks เนี่ย scope เดิมๆนะครับ skin ดำมันอะ scope มันมองง่ายอยู่แล้วเห็นปะเห็นปะเนี่ย scope มันมองง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin ม่วงนะครับ skin ระดับ epic หรือ skin อะไรเงี้ย scope มันมองง่ายทุกอันเลยครับไม่จำเป็นต้องเป็นระดับ Legendary เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ซื้อ Legendary นะครับ คุณสามารถใช้ skin ดำๆ skin แรก skin แบบ default ของมันได้เลย เพราะ scope มันก็มองง่ายสบายๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้เท่าที่มาทำคลิปแนะนำเนาะถ้าใครอยากหาปืนนี้ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่โอเคครับ มันไม่จำเป็นต้องมี skin scope มองง่ายนะครับ เดิมๆมันก็สามารถเล่นได้นะครับ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแต่ง gks นะครับ เมื่อกี้ก็กดให้ดูเลยนี่หว่า ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับทำไมปืนมันยิงสามนัดตายไม่ใช่เหรอ ปืนมันแรงมากๆไม่ใช่เหรอทำไมไม่เพิ่มระยะ damage ให้มันสุดกว่านี้ เท่าที่ไปดูมาอะไรมานะครับ ความคล่องตัวมันอาจจะเป็นข้อด้อยของปืนนี้นิดหน่อยเมื่อเทียบกับ S ในระดับ SMG นะครับ แต่เล่นจริงๆ ความคล่องตัวมันก็โอเคแหละ มันอารมณ์เหมือนปืน เอ อาร์ เลย แต่ว่า มันก็เป็นคราบ SMG อยู่นะครับ มันก็ยังคือ SMG อยู่ตลอดนะครับ ผมก็เลยใส่แค่ลำกล้องตัวนี้ครับ เพราะว่าได้ข้อดีหลายอย่างนะครับ แล้วก็ ข้อเสียค่อนข้างน้อยมากนะครับ ก็คือได้ทั้งเก็บเสียงด้วย ได้แม่นยำด้วย แล้วก็ได้ระยะ damage เล็กน้อยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าได้มาส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็ข้อเสียมีแค่ซูมช้าลงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เอามาเอาบานท้ายมาแก้เรียบร้อยนะครับ ก็คือแก้ข้อเสียในริมกระลำกล้องเรียบร้อยนะครับ ส่วน grip หลังเนี่ยผมเพิ่มความคล่องตัวเข้าไป เพราะว่าถึงมันจะลดแรงดีดลดแม่นยำลงไปนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อันนี้มันลดลงไปเยอะมากๆแล้วนะ เห็นตรงความแม่นยำกับควบคุมทางด้านขวาไหมครับ มันลดลงไปประมาณเห็นเป็นแดงๆขีดๆอยู่นะครับผมนะก็ลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับก็ยังถือว่า ห้าสิบแปด ห้าสิบห้า นะครับแม่นยำควบคุมเนาะ ยังถือว่าเยอะมากๆเกินไปสำหรับ เอส เอ็ม จี ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ Max สี่สิบ ครับต้องใส่อยู่แล้วครับจะใส่เป็น Max สี่สิบห้า ก็ได้แต่ผมมองว่า ห้า นัดนะครับ กับข้อเสียที่มันมหาศาลมากๆนะครับ reload ช้าด้วยซูมช้าลงด้วยแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ก็ช้าลงด้วยอีก สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับก็เอาแค่ สี่สิบ นัดก็เพียงพอแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ลั่นไวขนาดนั้นแล้วปืนมันก็แรงด้วยบางจังหวะก็ที่อกสามนัดตายนะครับ อีกอันนึงผมอยากได้มันคุ้มๆหน่อยนะครับเพราะผมเล่น hard point ไงก็เลยใส่เป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ย เอ่อ ไม่อยากใส่เลเซอร์ก็เปลี่ยนลำกล้องนะครับเอาเป็นใส่ลำกล้องแบบอันนี้ก็ได้แล้วก็ไปใส่อันหน้าเป็น mono ก็ได้แล้วแต่ที่จะบิวนะครับ แต่หลักเลยคือผมใช้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ loadout ในคลิปใช้ประมาณนี้นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรามา ดูกระดานกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรบ้างก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ที่แนะนำที่ว่าเป็นที่มันคุ้มๆและสำหรับใครที่งบน้อยแต่อยากมีปืนระดับ Legendary ติด ไอ ดี ไว้สักหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่าสำหรับกิจกรรม Graffiti Party นะครับ มันสุ่มไปครับการันตี เจ็ดสิบ ครั้งคุณจะได้บัตรแลก Legendary ถาวรนะครับคุณก็เอาบัตรเนี่ย มาแลกตรงนี้นะครับว่าจะเอาเป็น Chopper เอาเป็น Razorback หรือว่าจะเอาเป็น อาร์ พี ดี นะครับปืนพวกนี้ก็เล่นได้ทุกทุกกระบอกเลยนะครับพอเล่นได้อยู่นะครับแต่ Chopper จะเห็นบ่อย อาร์ พี ดี ก็พอเห็นบ้างใน rank นะครับแต่ Razorback นี่ก็คือนานๆทีแล้วกันนะครับแต่ Chopper นี่คนเล่นเยอะอยู่นะครับก็ลองชั่งน้ำหนักเอานะครับว่าเออปืนตอนนี้เราชอบไหมหรือถ้าไม่ชอบก็เอาไว้เป็นกระบอกอื่นก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่หาร้านเติม ซี พี นะครับถูกกว่าเติมเองเนาะเติมง่ายเติมไวนะครับแนะนำร้าน Richman Shop เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank กันเลยดีกว่านะครับผม
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep and feel unabated. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. Need thicker skin cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand
ตายสอง
Got my head spinning round in a circle.
ตาย
Lacks what they need internal, so they compensate with everything external. Not
โอ้โหโดนปืนพกเราก็ว่าอยู่อะไรทำไมมันยืนนิ่งๆโอ้ตายสามโอ้โหโดนหลังเข้าอีกอือหือโอ้โหเทรดกันไวแบบสายฟ้าแลบเหลือเกินแต่ละแต่ละตัว
All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's hated. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. You thick of skin, cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah.
อ่า
All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle.
บนบ้านเหมือนจะมีตัวหนึ่งครับ
Internal, so they compensate with everything external. Not trying to throw shade, no way. I'm just trying to find the meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step
สวย
see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has
โอ้โหปืนคู่มาหมดตรงนี้แล้วกดสไลด์แล้วแม่งเสือกไปนั่งอีกงงเลยทำไมไม่สไลด์ไปถ้าสไลด์ไปได้น่าจะรอดอยู่ช็อตนี้โอ้โหโดนอะไรอ่ะเฟนเนกไอ้ที่แบบเสียงในหูนี่ก็กระแทบหลุดเลยเมื่อกี้นี้ โอ้โห นะ
Thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think
โอ้ซ้ายก็เข้าอ่ะแต่มีเพื่อนมาเทรดทันพอดีไม่เป็นไรครับ
Sheets under my feet, another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep.
โอ้โหธนูยิงแสกหน้ามาเลยหน้ามีสองตัวในจุดต้องรีบไปฮะถ้าเราไม่ได้เราน่าจะแพ้ละมันเขานำเราเยอะละ
Complicated, intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's faded. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I created. I have dreams where my life is devastated.
ตายสวยพลิกมาชนะแบบเฉียวฉิวเฉียดเลยอ่ะโอ้โหฝั่งนู้นก็ตึงมากๆครับยิงบางจังหวะผมแทบสู้ไม่ไหวเลยเอาจริงตีงานหรือเปล่าครับเนี่ยแบบรับรับงานตีรับงานอะไรเงี้ยโอ้โหโคตรตึงจริงก็ยิงคมมากแต่ละคนบางคนเล่นปืนนอกเมตาเนี่ยจะยิงแบบผมหัวทิ่มเลยอะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ gks ในปัจจุบันยังเล่นได้โอเคนะผมว่าแต่บางจังหวะเนี่ยปืนมันอาจจะสั่นๆสายๆไปบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะถ้าคุณผู้ชมแบบเล่นได้ฉลาดกว่าผมเล่นได้เก่งกว่าผมนั่นแหละมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมนะก็ลองไปเลือกใช้เลือกอะไรกันดูนะครับลองไปปรับแต่งอะไรให้เข้ามือดูสำหรับ gks นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ